คุณดูดิ สวัสดีครับกลับพบกับกุ๊กขี้เมาผมวันนี้ก็ เฮ้ยปวดใจจริงๆ10 คลิปหลังมานี่ไม่เคยมีใครให้ความร่วมมือเลย เด็กมอเตอร์ไซค์แถวนี้ไปไหนกันหมดครับผมขอประท้วงนะเด็กนวลจันทร์ทั้งหลายกรุณาขับรถมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านแล้วทำหน่อย มันขาดอรรถรส <laughs> วันนี้ก็มาแบบว่าดีๆหน่อยนะเพราะว่า เพื่อนๆชอบบอกว่าอะไรเดี๋ยวนี้แบบเอ้ยกุ๊กซึมไป เขาเรียกว่าอะไรยมไปงานมันเยอะมากนะ ตัวนี้กลับมาเป็นเหมือนเดิมดีกว่าวันนี้ก็กึ่มมาแล้วสุดๆนะ จิบก่อนเลยก่อนทำงานไปครับ ชื่นใจจริงๆวันนี้ก็มาทำเมนูที่เรียกว่าเป็นกับแกล้มที่ดีที่สุดของวงเก๊กฮวยอีกหนึ่งเมนูก็คือ ซี่โครงหมูทอด บางคนไปทำนะโอ้โหมันแล้วแต่คนชอบนะบางคนไปทำแฉะมากเลยใส่ซอสหอยให้มันเหนอะๆอันนั้นก็มีคนชอบกินนะที่แบบ กินแล้วติดมือดูดนิ้วนะผมไม่ชอบเพราะแห้งๆแล้วสูตรนี้ผมไปเอามาผมบอกเลย พูดเต็มปากเมื่อก่อนนะเคยชอบของร้านหนึ่งร้านข้าวต้มผมไปแอบดูเขามามึงใส่อะไรมึงวะทำไมมึงแบบทอดได้แห้งแล้วก็อร่อยนะ ใส่อยู่แค่2 อย่าง 3 อย่างมาดูเลยใส่อะไรบ้าง นี่นะหมูกระดูกหมูนะครึ่งกิโล น้ำปลา เต็มกระบวย กระบวยผมนะดูนะผมไม่เหมือนคนอื่นนะใส่ไปเลยครับน้ำปลา1 กระบวย ฝาเขียว นิดเดียวพอ เอากลิ่นเฉยๆเฮ้ยอีกนิดนึงนะ ชูรสขาดไม่ได้ <laughs> ว้า ใส่เข้าไปครับ เอ้ยโอ้โหแน่นอนจริง เยอะเมื่อกี้เยอะเหมือนกันนะ <laughs> พริกไทยไป เยอะๆหน่อยพริกไทยหอมๆคุณเชื่อไหมแค่นี้อร่อยเลยไม่ต้องลุ้นขยำไป แล้วการที่เราไม่ใส่1ซอสหอย2น้ำตาลนะ เวลาคุณทอดออกมามันจะแบบกรอบๆแห้งๆโกกับแก้มโคตรดีผมบอกเลย แค่นี้แหละ เป็นไงเอามาให้กันเลยวันเนี้ยเอาว่าถ้าเกิดวันนี้คุณดูไปอ่ะคุณบอกเฮ้ย ไปวงเล่าแล้วบอกเฮ้ยเดี๋ยววันนี้กูทำกับแก้มเองใส่แค่นี้ จบเจ้าไม่เล่าหรือฮะไป นี่ก็เป็นกระดูกหมาไปกระดูกหมูไปถูกแล้ว <laughs> อะไรอ่ะ <laughs> เป็นไงหาว่ากูไม่ คึกคืนกูคึกคืนเลยวันนี้ไป แล้วไอ้นะ เมาด้วย <laughs> แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือไปดูคลิปมา อะไรป้าอะไรสักอย่างที่พัทยานะที่เขาทอดหมูแล้วเขาแบบ หยอดกระเทียมกับพริกไปตอนหลังอะทอดไปด้วยเลยอะโหน่ากินมากวันนี้เราก็เลยจะหยอดพริกกับกระเทียมไปเลยตอนใกล้ๆสุกนะไปทอดเลย นี่ผมบอกว่าเฮ้ยพี่หมักนานไหม ไม่ต้องหมักนานหรอกชูรสมันเข้าไปในเนื้อแล้วไป มาครับเราก็เปิดไฟแรงๆเลย เราอยากให้มันข้างนอกมันแบบมันครัชมันกรอบนะข้างในก็มันเป็นกระดูกอะมันก็แท้ๆอะนะ เราทอดไปเลย ถามว่าเฮ้ยพี่ทำไมไม่เดี๋ยวนี้ไม่ชั่งให้เลย <laughs> ชั่งไม่ไหวบอกเลย อ่ะน้ำมัน เห็นอย่างนี้นะดำๆงี้เก่าหรือเปล่า เก่าครับแหม <laughs> อ่ะไป โอ้โหได้เลย ใส่เข้าไป จบ ไฟแรงๆนี่แหละให้มันแบบว่ากรอบๆ คุณก็แบบว่าให้มันแค่นั้นหน่อยนะ เดี๋ยวมันจะไหม้ตูดนะคุณก็คนมันหน่อย ระวังไหม้ถ้าคุณรู้สึกแรงไปคุณก็เบาหน่อย ไม่มีอะไรยาก แล้วกระดูกหมูมันหนักนะคุณต้องระวังไหม้นะ กระดูกหมูมันหนักนะฮะ แต่พอไม่มีน้ำตาลใช่ป่ะเห็นป่ะโอกาสที่มันจะไหม้มันยากมาก นะมันมีน้ำตาลไง ซอสหอยไม่มีในซอสหอยมีน้ำตาลนะคุณต้องระวัง ก็ทอดไปเลย ทอดไปชิวๆแต่พอใกล้ๆเสร็จเราก็ใส่ตัวพริกกับกระเทียมมาเดี๋ยวมาดูตอนใกล้ๆเสร็จดีกว่า มาครับพอรู้สึกว่าสีเริ่มขึ้นนะทอดไปสักพักหนึ่ง คุณก็ใส่พริกกระเทียมไปเลยนะมันจะได้กรอบกรวบ เหมือนที่เราอยากจะทานนะ ไปครับใส่ไปเลยเยอะๆกระเทียม กระเทียมเยอะมันก็เป็นกับแกล้มอีกนะ ใส่ไปชิวๆดูดิโอ้โหน่ากินมากอ่ะ กลิ่นนี่หอมฉุยเลยนะ แต่แน่นอนครับพริกใส่ไปเลย เยอะน้อยก็ใส่ไป พริกทอดเนี่ยมันอร่อยกว่าพริกสดนะแต่มันจะเผ็ดน้อยกว่าคือมันจะหอมแต่มันจะเผ็ดน้อยลงนะ พริกสุกอ่ะพริกสุกมันก็เผ็ดน้อยหน่อยนะครับ พริกสุกนะไม่ใช่พริกสุกสงนะเฮ้ย <laughs> ไปครับค่อยๆทอดไป โหน่ากินมากคุณดูดิ ทำง่ายมากใครบอกทำยากผมทำแป๊บเดียวอย่างนั้นเนี่ย ตอนนี้คุณก็รอหน่อยนะคือหมูเราอะผมว่าสุกแล้วแหละแต่ว่าผมอยากให้กระเทียมมันกรอบแล้วค่อยขึ้นทีเดียวนะ น่ากินมากเปิดไฟกลางๆ ไฟอย่าให้อ่อนมากไม่งั้นจะอมน้ำมัน ทอดไปชิวๆกับแกล้มชั้นดีผมบอกเลย ซอสพริกศรีราชามาปั้มมาเก๊กฮวยปึ้งเข้าไปจบ วันนี้ชิวๆเห็นบอกว่าเฮ้ยเป็นไงพอไปดีดก็ดีดเลยเฮียพอเวลาเหงาก็เหงาเลย <laughs> เราก็เป็นอย่างงี้นะช่วงนี้งานเยอะมาก อย่างที่บอกนะผมกำลังจะย้ายร้านไงเฮ้ยแต่คลิปนี้อาจจะออกตอนย้ายเสร็จไปแล้วก็ได้นะ ก็รอดูแล้วกันนะ ดูดิคุณดูดิสีสันนะ โอ้โหดูดิ สีสันนี่มันช่าง สวยสดงดงามจริงๆเดี๋ยวรอกระเทียมกรอบอีกนิดนึงก็เดี๋ยวขึ้นกันเลยไป เนี่ยพอคุณรู้สึกว่ากระเทียมใกล้แล้วนะ คุณก็เร่งไฟหน่อยนะให้มันแบบว่า ไม่อมน้ำมันนะ แต่ต้องระวังเลยป้ายนะครับบอกเลยแค่ เร่งให้มันไม่อมน้ำมันพอเด้อกระเทียมเนี่ยนะพอมันเหลืองเนี่ยอย่าให้มันเหลืองแบบอ่อยเลยนะเดี๋ยวมันข้างบนมันเดี๋ยวมันขึ้นมาเหลืองข้างบนอีกเราก็เอาขึ้นได้เลย มาครับ ดูดิ คุณดูดิ กระเทียมกรอบๆพริกที่มันสุกแล้วกับ กระดูกหมูแบบแห้งๆนะข้างหม้อเป็นครัส จัดจานกัน ยังมีให้มาเห็นบ้างแบบหลงเหลือมาโอ้โหดูดิ น่ากินวะ คุณเอ้ยทำง่ายไหมนะน่ากินมากมาชิมก่อนเดี๋ยวพริกกระเทียมค่อยว่ากันขอชิมตัวกระดูกหมูก่อนนะ ดูดิขออนุญาตใช้มือนะเมนูนี้ไม่ต้องใช้มือนะ โอ้แต่ก็ร้อนชิบหายเลยว่ะ <laughs> ร้อนจริงร้อนจัง นี่คุณดู ไม่ต้องจิ้มเลยนะชิมดูซิเป็นไง มันพอดีเลยอ่ะมันไม่เค็มไปนะ ไม่จืดไปคือมันเป็นกับแกล้มที่แบบ หอมน้ำปลา แห้งๆ แทะทั้งคืนได้เลย <laughs> เฮ้ยอร่อยมากเลยว่ะ บอกแล้วสูตรนี้ของจริง เจองี้นะกินทั้งคืน มาทีนี้เรามากินกับพริกกระเทียมกัน คุณดูพริกกระเทียมดิ คุณดู แล้วพริกที่มันเขาเรียกว่าอะไรพริกที่มันสุกแล้วมันจะไม่เผ็ดมากนะ เนี่ย มาเดี๋ยวกินอันนี้แล้วก็กินกับหมูนะ เฮ้ยอร่อยมากว่ะคุณไปโชว์เพื่อนได้เลยผมบอกเลย เฮ้ยเนี่ยกระดูกหมูทอดเนี่ยสุดยอด โชว์หน่อยว่าเฮ้ยเราไม่ธรรมดาเว้ย นะ นี่ดีกว่าชิ้นนี้ดีกว่า ชิ้นนี้น่าเนื้อเยอะดูดิโอ้โหดูเนื้อดิ ร้อนชิบหายเลยมาจิ้มซอสพริกหน่อย ป๊าบเข้าไป เพิ่มความหวานนะไปครับ นึกว่าเนื้อเยอะไอ้กระดูกนั้นเลย <laughs> นี่พริกกระเทียม สมควรค่าแต่คำว่า กับแกล้มสุดๆเมื่อกี้ทำให้ดูใช่ไหม ง่ายมาก พริกขี้หนูพอทอดเสร็จไม่เผ็ดอย่างที่คิด กินกับแกล้มได้เพลินๆเลย <laughs> แต่ก็ยังเผ็ดอยู่ดี <laughs> ดูเหงื่อเลย เฮ้ยคุณอร่อยมากเลยอ่ะมันเป็นแบบ ไม่เสียแรงนะที่ผมไปแอบดูเขาตอนนั้นนะว่าเขาใส่อะไรบ้างนะ ไปครับ วันนี้ก็เอาสูตรง่ายๆมาให้เพื่อนๆนะทำกับแกล้มในวงกันนะไปครับ อย่าแผ่วอย่าแผ่ว ชื่นใจจริงๆ งั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับเจอกันคลิปหน้าครับ